ครับ ออสเตรเลีย vs Thailand ล็อกกี้ vs รัก เข้ามาครับล็อกกี้ครับเข่าขวาโอ้ that's right นี่ เอาไม่นับครับมุมยังไม่นับแค่สุดครับลุกเร็วไม่นับครับเอาศอกขวาครับ มาครับ ถีบซ้ายครับล็อกกี้ รักยังไงดีครับรักครับเจอแข้งซ้ายแข้งซ้าย double แข้ง triple แข้งแข้งครั้งที่4หมัดซ้ายขึ้นเหมือนกันครับรักไม่ยอมโดนอยู่ฝ่ายเดียวครับ เอาละครับป้องกันตัวให้ดีครับ ระวังอย่าประมาทอย่าเล้าลาวครับเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับโอโรมัดเข้าใส่ครับล็อกกี้
โอ้โหศอกขวาค่ะ จากทางด้านของล็อกกี้ โอ้โห กระโดดศอกจากรักค่ะ โอ้โหหนุมานถวายแหวนค่ะ โอ้โห เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนมวยมีเลือดแล้วค่ะโค้ชเช น่าจะเป็นจากล็อกกี้ค่ะ
มาครับ
โอ้ยศอกซ้ายค่ะล็อกกี้โดนเข้าไปเต็มๆคางเลยค่ะ
โอ้ right elbow from รัก แหมนี่เหมือนกับกรณีแจ็คสู้กับยักษ์ครับ จะดูว่ายักษ์จะบี้แจ็คหรือแจ็คจะล้มยักษ์ครับจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับ175กับ192ครับ โอ้ ยังไงดีครับทำอะไรไม่ได้ทำไม่ได้กรรมการแยกออกมา
โอ้โห เลือดกลบปากเลยค่ะ ทางด้านของล็อกกี้ นี่ค่ะ สาวหมัดสวยงามค่ะล็อกกี้ ยังไงหาจังหวะอยู่ค่ะ ทางด้านของรัก นี่ค่ะหมัดโดนทุกหมัดนะคะหมัดแม่นค่ะ ทางด้านของล็อกกี้ โอ้โห
แข่งซ้ายครับแข่งซ้ายจากรักครับแข่งซ้ายส่งจากรักครับระวังครับอย่าลกลกครับอย่าลกลกเดี๋ยวพัดพลกดังพึงครับจังหวะนี้ครับลกลกคืออย่ารีบครับ เดี๋ยวพัดพกคือหล่นตึงครับเข่าซ้ายจากล็อกกี้ เดินเข้าหาหมัดซ้ายศอกขวาศอกขวาล็อกกี้ศอกขวารักเจอเขายังไงดีแหม เดินเข้าหาครับ ขยับนี้จังหวะนี้ยังไงครับถีบซ้ายจากล็อกกี้ แข้งซ้ายจากรัก โอ้ right hook right hook from Rocky right knees right knees เข่าขวาอีกที เอาละครับเดินเข้าหาเข่าซ้ายศอกขวาโอ้ that right elbow from Rocky and the first count first count นับครั้งที่หนึ่งครับ
Continue fighting 30 seconds left มาค่ะ
มาครับเดินเข้าหาครับโอ้ศอกขวาศอกขวา again from the right elbow and the referee stop the fight.
ล็อกกี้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 
Lucky, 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 Lucky.
And the winner is red corner, Loki. And he showed his respect to his opponent. This is in the Muay Thai sportsmanship. Ladies and gentlemen, please.